สำหรับวันนี้บาวโบก็ถือว่าอยู่ในพื้นที่ของ จังหวัดขอนแก่นครับพี่น้องครับ อยู่ในเขตของอำเภอ เปื่อยน้อย ตำบลเปื่อยน้อยครับพี่น้องครับ ออกมาจากขอนแก่นน้อยปราสาทเปื่อยน้อยผ่านบ้านขามป้อมออกมาเมื่อกี้ครับพี่น้องครับจะมุ่งหน้าไปทางอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้บาวโบก็ถือว่าจะเดินทางไปจังหวัดหนองคายครับพี่น้องครับค่ำคืนที่แล้วนี่บาวโบนอนอยู่ที่ บ้านแฟนของบาวโบครับคือ บ้านขอนแก่นน้อยนั่นเองครับตอนนี้คือว่าจะเดินทางไปหนองคาย ตัวบาวโบเองก็อยากมาถ่ายทอดหรือว่าเก็บประสบการณ์ที่ตัวเองได้ผ่านถนนเส้นทางนี้จะมุ่งหน้าเข้าไปบ้านไผ่ครับพี่น้องครับอีก20 หลักหรือว่าอีก20 กิโลเมตรจะไปฮอดบ้านไผ่ จากถนนเส้นนี้บาวโบจะเข้าไปตัดตรงถนนเส้นที่จะมุ่งหน้าไปบรบือครับพี่น้องครับหรือว่าไปจังหวัดมหาสารคามนั่นเองครับ เบิ่งเอาที่ละครับพี่น้องครับนี่คือถนนครับถนนต่างจังหวัดของเมืองไทยในเขตพื้นที่จังหวัดขอนแก่นครับพี่น้องครับถือว่าจุดที่บาวโบอยู่นี่ก็เป็นจุด ตรงชายแดนหรือว่าพี่น้องครับหรือว่ามีพื้นที่ติดต่อกันระหว่าง3จังหวัดครับพี่น้องครับ มีจังหวัดขอนแก่น และก็จังหวัดมหาสารคามและก็จังหวัดบุรีรัมย์ครับพี่น้องครับ เดินทางไปต่อกันแล้วกันครับพี่น้องครับตอนนี้ถือว่า เป็นเวลา 7:45 นาทีครับพี่น้องครับ38 กิโลเมตรฮอดบรบือ ถ้าออกจากถนนเส้นนี้จะไปตัดตรงถนนเส้นบรบือครับเลี้ยวขวาไปบรบือจังหวัดมหาสารคามบาโบจะเลี้ยวซ้ายเข้าไปทางอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นครับพี่น้องครับ บ้านหนองคอตอนนี้บาโบผ่านบ้านหนองคอครับพี่น้องครับสวัสดีทักทายนะครับเด้อ บนถนนหมายเลข2301ครับพี่น้องครับ บ้านไผ่18 กิโลเมตรบรบือ37 กิโลเมตรตามป้ายบอกทางครับ สองข้างทางสัดส่วนหลายจะเป็นธงไฮและธงหน้าครับพี่น้องครับบาโบก็ถือว่าได้มาหอดมาเห็น ตอนนี้ก็ถือว่าหลังปีใหม่แล้วครับพี่น้องครับเป็นเดือน2ครับเดือน วันที่5เดือน2ครับพ.ศ. 2566ครับพี่น้องครับ ธงไฮธงหน้าฤดูบานใหม่แล้วครับพี่น้องตอนนี้ก็ถือว่า ใกล้จะหอดหน้าสงกรานต์ปีใหม่ไทยแต่ว่าอากาศก็ยังหนาวอยู่ครับยามเช้าๆในพื้นที่ของอำเภอเปือยน้อยจังหวัดขอนแก่น อำเภอเปือยน้อยที่ว่า ใกล้กับอำเภอหนองสองห้องครับตอนที่บาโบเดินทางมากับมาทางอำเภอหนองสองห้องเลี้ยวจากแยกเมืองพ้นเลี้ยวขวาเข้ามาครับ ค่ำคืนนี้มื้อนี้เช้าแล้ว ถือว่าบ่าวโบจะเดินทางไปจังหวัดหนองคาย เพื่อจะไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะครับเด้อพี่น้องครับ ถือว่าคลิปของบ่าวโบนี่เป็นคลิปเชิงท่องเที่ยวเลยครับเด้อพี่น้องครับเชิงความบันเทิงนะครับเพราะมันเชิงการให้ความรู้ถ้าทุกท่านอาจจะสับสนในการเดินทางเพราะว่าบ่าวโบเองกับบ่ฮู้เรื่องราวในสถานที่นั้นๆครับพี่น้องครับถ้าจะมาเตรียมข้อมูลคือสิบ่ทันแน่นอนเพราะว่าการเดินทางแต่ละมื้อของบ่าวโบเองก็ บ่ฮู้ว่าตัวเองสิได้ไปไสเนาะครับพี่น้องครับก็ถือว่ามื้อนี้ไปตรงนี้ก็ไปปุ๊บๆไปปั๊บๆเลยครับ บรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องครับก่อน หลายๆท่านที่จะออกไร่ออกนาเพราะว่ามื้อนี้เป็นวันหยุดราชการครับเป็นวันอาทิตย์ครับพี่น้องครับ บนถนนเส้นนี้จะมุ่งหน้าไปทาง บ้านไผ่ตัดกับถนนที่จะเลี้ยวไปบรบือครับพี่น้องครับ ว้าวกว้างใหญ่ดีครับนี่แหละคือ ถนนเมืองไทยในต่างจังหวัดในพื้นที่ของจังหวัดขอนแก่นครับพี่น้องครับ หลายเทื่อที่บาวโบได้ผ่านบาวโบได้มากับบ่ได้เคยถ่ายเอาภาพบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งจักเทื่อ มื้อนี้มีโอกาสได้ผ่านก็เลย เก็บภาพที่ตัวเองได้เคยผ่านมาเก็บไว้ว่ามื้อนึงเคยได้มาแล้ว ตอนนี้บาวโบก็ถือว่าออกมาตัดกับถนนนะพี่น้องนะถนนที่ จะไปบรบือจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องครับบนถนนหมายเลข23มหาสารคามยโสธรเลี้ยวขวาครับพี่น้องครับขอนแก่นนครราชสีมาเลี้ยวซ้ายครับวันนี้บาวโบจะเลี้ยวซ้ายไปทางขอนแก่นหรือว่าไปบ้านไผ่นั่นเอง บาวโบกะเลี้ยวซ้ายเข้ามาครับพี่น้องครับบนถนนหมายเลข23ครับถนนเส้นนี้เป็นถนนที่จะมุ่งหน้าไป จังหวัดมหาสารคามได้เด้อครับเด้อแต่ว่าด้านหน้าของบาวโบเป็น ถนนหมายเลข23ที่จะมุ่งหน้าไป นครราชสีมาหรือว่าไปขอนแก่นไปบ้านไผ่ได้ครับพี่น้องครับอำเภอบ้านไผ่13กิโลเมตรนครราชสีมาอีก55กิโลเมตรครับพี่น้องครับตรงนี้คือถนนหมายเลข23เด้อครับพี่น้องครับทางหลวงแผ่นดินของประเทศไทยนั่นเองครับ สวัสดีทักทายครับทุกท่านที่อยู่ทางขอนแก่นนะครับเด้อ PPII เอื่อยๆมื้อนี้บาโบได้ผ่านทางขออนุญาตทักทายเข้าพื้นที่ก็แล้วกันครับพี่น้องครับเส้นทางที่ตัวเองได้ไปเส้นทางที่ตัวเองได้เห็นครับฝากทักทายพี่น้องทางฝั่งลาวน้ำแน่ครับท่านใดที่ยังบ่เคยมาท่านใดที่ยังบ่เคยเห็นเนาะครับเนาะมื้อนี้บาโบก็ถือว่า ถ่ายทอดเล่าเรื่องผ่าน วิดีโอผ่านคลิปของบาโบเพื่อให้พี่น้องได้เห็นนำนั่นแหละครับพี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวโบก็ถือว่าเดินทางออกมาแต่กรุงเทพมหานครตั้งแต่หมู่บ้านนี่แหละครับพี่น้องครับออกมาตั้งแต่ 11 โมงครับมาฮอดอำเภอเปือยน้อยบ้านแฟนของบ่าวโบเป็นเวลา 1 ทุ่ม 30 นาทีครับพี่น้องครับเมื่อคืนนี้ได้นอนรับพักผ่อนอยู่ที่บ้านแฟนของบ่าวโบตื่นเช้ามาก็ถือว่าได้เดินทางออกมาเพื่อจะมุ่งหน้าไปจังหวัดหนองคายก่อนอื่นก็ถือว่าจะถ่ายคลิปวิดีโอเส้นทางที่อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดขอนแก่นฝากให้พี่น้องได้เห็นนำนั่นเองครับพี่น้องครับเพื่อท่านใดอยากรู้ท่านใดอยากเห็นว่าพื้นที่ของประเทศไทยที่บ่าวโบได้ไปทุกตารางนิ้วทุกเส้นทางทุกพื้นที่ทุกหมู่บ้านทุกตำบลและก็ทุกอำเภอทุกจังหวัดนั่นเองที่อยากให้พี่น้องได้เห็นบ่มีความหมายและเจตนาอื่นใด เดินทางไปต่อกันแล้วกันครับพี่น้องครับอีกบ่ไกลนักอีกบ่ไกลนักก็ถือว่าจะฮอดตัวอำเภอบ้านไผ่ครับพี่น้องครับถือว่าอำเภอบ้านไผ่ก็เป็นอำเภอดังของจังหวัดขอนแก่น บ้านไผ่กับบ่ไกลนักจากกับอำเภอเมืองพลครับพี่น้องครับเมืองพลบ้านไผ่บ่ไกลกันเด้อครับเด้อ ถือว่าเส้นทางนี้บนเส้นทางหมายเลข23สองข้างทางก็จะมีการขายครับพี่น้องครับขายเนื้อวัว สำหรับคนทางภาคอีสานในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นว่าจะเป็นจังหวัดมหาสารคามก็แล้วแต่มากินซอยจุด้วยครับเด้อลาบเนื้อลาบงัวถือว่าเป็นอาหารอีสานพื้นบ้าน ที่พ่อแม่เพิ่นพากินตั้งแต่น้อยจนใหญ่ครับพี่น้องครับเอาละมื้อนี้บ่าวโบก็ถือว่าเดินทางบนถนนหมายเลข23ในพื้นที่ของจังหวัดขอนแก่นหลายๆเทื่อที่บ่าวโบได้ไปบ่าวโบได้ผ่านก็บ่เคยได้ถ่าย คลิปวิดีโอในพื้นที่ของจังหวัดขอนแก่นให้พี่น้องเบิ่งมื้อนี้มีโอกาสดีก็เลยเก็บภาพวิดีโอไว้ให้พี่น้องเบิ่ง นำกันแล้วกัน บ่าวโบเดินทางออกจากตัวแยกและก็เลี้ยวซ้ายมาทางบ้านไผ่โคราชครับพี่น้องครับอีก3 กิโลเมตรถึงบ้านไผ่ด้านหน้าของบ่าวโบจะเป็นแยกครับ แยกนี้ถือว่าตรงไปนครราชสีมาครับพี่น้องครับหรือว่าไปขอนแก่นบนถนนหมายเลข23บ่าวโบจะเลี้ยวไปทางถนนหมายเลข2430ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาใกล้จะ8 โมงครับสำหรับเอกชนที่เฮ็ดงานอยู่ในบ้านไผ่ก็เตรียมออกไปเฮ็ดงานครับพี่น้องที่อยู่ใกล้เคียงแถวนี้ เจ็บคอครับพี่น้องครับเสียงกับบ่ค่อยดีบ่าวโบกระแลมื้อนี้โอ้ยจะมันเป็นอีหยังเนาะ <coughs> กินน้ำตาลหลาย นี่คือพื้นที่ของอำเภอบ้านไผ่ครับพี่น้องครับเมืองหมอลำแม่นบ่เนาะครับพี่น้องครับ <laughs> โอ้บ้านไผ่ครับพี่น้องครับบ้านไผ่เคยได้ยินตั้งแต่น้อยๆครับพี่น้องครับบ่เคยคิดว่าตัวเองสิมาเป็นเขยขอนแก่นได้เข้ามาเห็นในสิ่งที่ตัวเองบ่เคยเห็นบ่เคยมา บ่าวโบก็ถือว่าจะเข้าไปในตัวอำเภอครับเพื่อจะตัดไปบนถนนหมายเลข2ถนนมิตรภาพมุ่งหน้าไปทางขอนแก่นหนองคาย ขอนแก่นอุดรหนองคายครับพี่น้องครับขอโทษขออภัย <laughs> โอ้ยบ่าวโบนี่กันแหละครับพี่น้องครับก่อนหน้าที่บ่าวโบเดินทางมา เดินทางมาสกลนครครับพี่น้องครับสกลนครแล้วบ่าวโบก็กลับไปครับแล้วก็บ่าวโบรีวิวถนนให้เบิงกลับไป กรุงเทพแล้วก็ไป จากกรุงเทพไปตะวันออก แล้วก็กลับมากรุงเทพแล้วก็ไป <coughs> บุรีรัมย์อีสานใต้ครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างของประเทศไทย มื้อนี้บ่าวโบมาทางภาคอีสานครับภาคอีสานภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ตอนบนครับ ของประเทศไทย ก็ถือว่าถ้าเป็นภาษาท้องถิ่นก็ถือว่าภาคอีสานถ้าเป็นภาษาราชการคือว่า ภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับพี่น้องครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆ8 โมงเช้า ในพื้นที่ของอำเภอบ้านไผ่นั่นเองครับพี่น้องครับ บาโบจะบนเขาไปตัวอำเภอบ้านไผ่เด้อบาโบจะเลี้ยวออกไปอีกถนนทางหลวง ชนบทอีกถนนเส้นหนึ่ง เพื่อจะไปต่อกับเชื่อมต่อกับถนนหมายเลข2เป็นเส้นทางที่ใกล้ ที่บาโบจะเดินทางไปประหยัดเวลาในการเดินทาง นี่ก็เป็นบรรยากาศครับบรรยากาศ อยู่ใน ตัวอำเภอบ้านไผ่ โอ้ยามเช้าๆวันอาทิตย์ก็ถือว่าบ่ค่อยครึกครื้นปานใดครับพี่น้องเพราะว่าเป็นวันหยุดครับวันหยุด ด้านซ้ายมือก็เป็นปั๊ม โอ้ยเจ็บคอเจ็บคอพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยด้านซ้ายมือจะเป็นปั๊มน้ำมันครับ ปั๊มให้บริการน้ำมันปั๊มเชล ด้านขวามือบาโบก็จะอาจจะเป็นศูนย์ราชการครับพี่น้องครับศูนย์ราชการหรือว่าเป็นโรงพยาบาลนะครับเด้อโรงพยาบาลบ้านไผ่และก็สถานีตำรวจ โอ้ยเจ็บคอขออนุญาตไอก่อนพี่น้อง นี่ก็เป็นถนนต่างจังหวัดของเมืองไทยนะครับเด้อพี่น้องครับ บาโบเองก็ถือว่าจะตัดไปอีกถนนเส้นหนึ่งครับพี่น้องครับเพื่อประหยัดเวลา ย่นระยะทางในการเดินทาง เพราะว่าจากถนนหมายเลข23บาโบก็จะมุ่งหน้าไปหนองคายแต่เส้นทางที่จะไปหนองคายต้องเป็นถนนมิตรภาพหมายเลข2เพราะฉะนั้นบาโบต้องหาเส้นทางที่มันไกลและก็ย่นเวลาในการเดินทางเพื่อลดต้นทุนของตัวเองนั่นเองครับพี่น้องครับ ว้าว ตรงนี้มี รีสอร์ทครับพี่น้องครับรีสอร์ทโรงแรมบ้านพักครับอยู่ในตัวเมือง บ้านไผ่ ถนนเมืองไทยครับพี่น้องครับทุกซอกทุกมุมที่ว่าเชื่อมต่อกันในเบิดเนาะพี่น้องเนาะ เบิดทุกเส้นทาง หนทางก็ลาดอย่างดีขนาดครับรับชมเพื่อเป็นแนวทางเด้อครับเด้อบาโบบ่ได้มีเจตนาอื่นใดครับพี่น้องครับถือว่า ด้านหน้าของบาโบนี่ครับพี่น้องครับเป็นเส้นทาง ถ้าตรงไปไปสถานีรถไฟบ้านไฟครับถ้าเลี้ยวซ้ายเข้าไปในตัวอำเภอบ้านไผ่หรือว่าไปเมืองพ้นครับ ไฟแดงนี่ถือว่าจอดก่อนพี่น้องครับ บาวโบจะทำการเลี้ยวขวาครับเลี้ยวขวาเพื่อจะออกไปทาง แยกบันเกิงครับแยกบันเกิงที่ ผู้คนในท้องถิ่นเพิ่นจะคุ้นหูกันครับแยกบ้านเกิงในเขตอำเภอบ้านไผ่เพื่อจะไปเชื่อมต่อกับถนนมิตรภาพหมายเลข2นั่นเองครับพี่น้องครับ ถ้าเป็นวันธรรมดาวันจันทร์ถึงศุกร์อาจจะคลึกครื้นครับพี่น้องครับนี่ก็เป็นวันหยุดวันอาทิตย์ผู้คนก็ถือว่า เงียบเหงาแน่จักหน่อยครับร้านค้าร้านขายตามถนนหนทาง เส้นทางนี้จะมุ่งหน้าไปครับพี่น้องครับไปตรงแยกบันเกิงหรือว่าไปตรง ถนนที่จะตัดกับถนนหมายเลข2ถนนมิตรภาพนั่นเองครับพี่น้องครับถือว่าตอนนี้ก็อยู่ในเขตของอำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่นอยู่ด้วยครับเด้อ โอ้ยพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย สวัสดีทักทาย ทุกท่านครับทุกท่านที่อยู่ทางอำเภอบ้านไผ่หรือว่าอยู่ในเขตจังหวัดขอนแก่นและก็ทางภาคอีสานทั่วโลกทั่วประเทศนำเด้อครับเด้อ ตอนนี้ก็ถือว่าออกมาจากตัวเขตเทศบาลแล้วครับพี่น้องครับจะ ไปเชื่อมต่อกับถนนอีกที่เป็นถนนสวนเลนกันครับพี่น้องครับถนนสองเลนซ้ายและขวาสวนกันไปมา นี่แหละครับพี่น้องครับ ถือว่าเป็นถนนครับถนนในเขต อำเภอเมืองอำเภอบ้านไผ่ครับโอ้ย นี่ว่ามิจะว่าเมืองพ้นเมืองพ้นอยู่นี่แหละครับพี่น้องครับติดปากติดคอ <laughs> ถือว่าเป็นเขต <coughs> ถนนในจังหวัดครับพี่น้องครับในจังหวัดขอนแก่น ก็ถือว่าถนนดีครับถนนดี ดีทุกเส้นทางตลอดเส้นทางที่บาโบได้เห็นที่บาโบได้ไป เหลียวเห็นเส้นทางครับพี่น้องครับเส้นทางถนนมิตรภาพ ว้าวดอกไม้อีหยังคืองามแท้ เห็นรางรถไฟแล้วเห็นถนนครับที่รถวิ่งผ่านมุ่งหน้าไปทาง หนองคายด้านหน้าของบาโบ เป็นสะพานครับพี่น้องครับสะพานข้ามทางรถไฟ แล้วก็เป็นสะพานข้ามแยก ถนนครับพี่น้องครับถนนเทือจะไปเชื่อมต่อกับ ถนนหมายเลข2แล้วก็เป็นสะพานกลับรถครับพี่น้องครับบาโบจะขึ้นสะพานเพื่อจะ ข้ามทางรถไฟและข้ามไปถนนหมายเลข2เดี๋ยวบาโบจะถ่ายภาพรางรถไฟตอนที่บาโบขึ้นให้พี่น้องเบิ่งด้วยครับเด้อ จะมองเหลียวเห็นรางรถไฟครับพี่น้องครับ รางรถไฟที่มุ่งหน้าไปทางหนองคาย เห็นรางรถไฟบ่ครับพี่น้องครับรางรถไฟและก็ถนนครับถนนหมายเลข2ถนนมิตรภาพ ฝั่งด้านหน้าก็สิเป็น เส้นทางที่จะเชื่อมต่อไปถนนหมายเลข2แต่ก่อนบาวโบเคยมาครับพี่น้องครับบ่มีสะพานแห่งนี้ และก็จะเป็น ทางที่เป็นแยกครับพี่น้องครับเป็นแยกเพื่อจะ เลี้ยวอาจจะเป็นไฟแดงแต่ก่อนนะเป็นไฟแดง ตอนนี้ออกจากตัวอำเภอบ้านไผ่แล้วครับพี่น้องครับบาวโบกับมุ่งหน้ามาแต่บ้านแฟนบาวโบ ออกมาตัวอำเภอบ้านไผ่แล้วก็ออกมาเชื่อมต่อ กับถนนหมายเลข2ถนนมิตรภาพเพื่อจะมุ่งหน้าไปทาง จังหวัดขอนแก่นและก็ไปจังหวัดหนองคาย ผ่านอุดรก่อนครับพี่น้องครับผ่านอุดรแล้วก็จึงไปถึงจังหวัดหนองคายเป้าหมายของบาวโบคือสิไปหนองคายด้วยครับเด้อพี่น้องครับ โอ้โหนี่คือถนนมิตรภาพครับพี่น้องครับถนนมิตรภาพมิตรภาพก็คือว่าสัมพันธไมตรีนะพี่น้องเนาะถ้าเป็นความเข้าใจของบาวโบนะครับ เจ็บคอครับพี่น้องครับเอ้ยพี่น้องเจ็บคอหลาย ครับหลังจากที่บาวโบเดินทางมาแต่อำเภอบ้านไผ่ครับพี่น้องครับหรือว่ามาจากอำเภอเปือยน้อย ตอนนี้บาวโบอยู่ที่ถนนหมายเลข2ถนนมิตรภาพครับ จะเดินทางไปที่จังหวัดหนองคายครับท่านผู้ชมครับเรื่องราวของบาวโบครับในการเดินทางครับ เส้นทางที่บาวโบเดินทางไปและก็เส้นทางที่บาวโบได้ผ่านครับพี่น้องครับก็ถือว่าเอามาฝากตอนพี่ฝากตอนน้องครับ อันนี้เป็นเรื่องราวของการเดินทางครับพี่น้องครับรับชมเพื่อความบันเทิงครับพี่น้องครับบ่แม่นการให้ความรู้และข้อมูล สำหรับท่านใดที่มักคลิปการเดินทางของบาวโบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจครับพี่น้องครับกดกระดิ่งแจ้งเตือน สิ่งที่สำคัญสนับสนุนบาวโบโดยการบ่กดข้ามโฆษณาครับ บาวโบจะเดินทางไป อุดรสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วก่อนจากอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจครับพี่น้องครับ สวัสดีครับสำบายดีพี่น้อง